ข้อนี้เป็นเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ จากโจทย์ก็บอกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลประกอบด้วยเลข หกหลักนะครับ โดยแต่ละหลักก็มีศูนย์ถึงเก้า รางวัลเลขท้ายสองตัว เขาบอกว่าจะแจกให้สลากที่มี A เป็นจำนวนของหลักรองสุดท้าย แล้วก็ B นะครับเป็นจำนวนของหลักสุดท้าย โดยทั้ง A ทั้ง B นี่ก็สุ่มมาจากศูนย์ถึงเก้า ถามว่าโอกาสที่จะถูกรางวัลเมื่อซื้อหนึ่งใบเนี่ยเท่ากับข้อใด จากคราวนี้สูตรความน่าจะเป็น ก็คือ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เอ็น อี ในที่นี้ก็คือถูกรางวัลนะครับ ส่วน เอ็น เอส ก็คือทั้งหมดนะครับ คราวนี้ถ้าถูกรางวัลนะ เรามีเลขหกหลัก ถ้าจะให้ถูกก็คือตัวรองสุดท้ายต้องบังคับเลยว่าเป็นอะไร เป็น A ตัวสุดท้ายเป็นอะไร เป็น B อย่างเงี้ยก็คือได้หนึ่งวิธีได้หนึ่งวิธี ส่วนตัวข้างหน้านะครับ ข้างหน้านี่เป็นเลขอะไรก็ได้ศูนย์ถึงเก้าก็มีอยู่สิบวิธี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  เนี่ยทั้งหมดนี้นะก็คือทำงานเป็นหกขั้นตอนต่อเนื่องกันเพราะฉะนั้นก็ใช้ใช้หลักการคูณ คูณออกมาก็จะเป็นสิบยกกำลังสี่ ต่อไปครับส่วน เอ็น เอส นะครับ เอ็น เอส ก็คือหกหลักเหมือนกัน หกหลักนี่เป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ ตั้งแต่เนี่ยหลักแรกเลยก็ศูนย์ถึงเก้า ศูนย์ถึงเก้าก็มีสิบวิธีหมดเลย พันทำงานก็เหมือนเป็นหกขั้นตอนนะครับ ก็เป็นสิบยกกำลังหก จากพันตัดกันนะครับ ก็เป็นหนึ่งส่วนสิบกำลังสองก็คือหนึ่งส่วนร้อยพันตอบข้อสาม จริงๆแล้วเนี่ยไอตัวหน้าสี่ตัวไม่ต้องคิดก็ได้นะ เราคิดแค่นี้พอ อย่างบางคนคิดง่ายๆเลยก็คือโอกาสถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวก็มีรางวัลเดียวถามว่าซื้อได้กี่แบบนะครับ เวลาซื้อก็คือซื้อตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าก็จะมีหนึ่งร้อยแบบ เพราะความน่าจะเป็นก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยแบบนี้ก็ง่ายดีนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดบันทึก แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ